สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง พอลลี่ ชาแนล นะคะ วันนี้นะคะวันนี้เราจะไปสั่งของนะคะ จะเป็นพื้นนะคะ เราต้องไปสั่งที่สกลนครเนาะ ก็ วันนี้จะเอารถกระบะไปนะคะ จอดอีขาวไว้ที่นี่นะคะ แล้วก็ไปเติมแก๊สนะคะ แก๊ส อะซิทิลีนนะคะ เชื่อมเหล็กเนาะ ด้วยนะคะ แล้วก็เติมแก๊สหุงต้มของเราด้วยนะคะ ไม่มี แก๊สหุงข้าวมาอาทิตย์หนึ่งเต็มๆเลยนะคะ เพราะว่าไม่ค่อยได้ไปในตัวเมืองเนาะ ตอนนี้ สถานการณ์โควิดก็ระบาดนะคะ ก็เลยไม่ค่อยอยากจะไปเนาะ อยู่แถวบ้านนอกนี้ก็คือสบายใจเนาะ ส่วนข้างหน้านะคะ อุ้ย ไปแล้ว ตัวนี้นะคะก็ เหลือแค่ทำฝาทำพื้นแล้วก็ มุงหลังคาเนาะ ก็ จะได้ประมาณนี้นะคะ เป็นโครงเหล็กทั้งหลังนะคะ เป็นบ้านของพี่อ๋อนะคะ นี่นะคะ เหล็กอย่างหนานะคะ ตัวนี้ ทำโครงเรียบร้อยแล้ว รู้สึกว่าพี่ตั้มเขาจะต้องจะทำพื้นก่อนหรือยังไง จะยกไปตรงที่พี่อ๋อจะอยู่เนาะ บ้านของพี่เสือก็ เสร็จแล้วเนาะ นะคะบ้านพี่เสือพี่แอนก็เสร็จแล้วเนาะ ตอนนี้ก็กำลัง ทำ บ้านของมานาเนาะ นี่นะคะ แล้วข้างๆถัดมานี้นะคะ ข้างๆถัดมานี่ก็จะเป็นของ สาววินเทจกกอกนะคะ เป็นร้าน เรียกอะไรร้านเสริมสวย มันจะเหลือตรงนี้2ล็อกเนาะ อันนี้คือห้องมานานะคะ แต่นี่จะเป็น3ห้องติดกัน แล้วจะมีห้องที่4ที่5ต่อกันเลยนะคะ นี่นะคะ ส่วนที่มีกองดินนั้นก็จะเป็นที่ของพี่เขียวนะคะ พี่เขียวอยู่ต่างประเทศเขาจองไว้นะคะ เดี๋ยวเขาจะรู้สึกว่าจะเอาบ้านน็อกดาวน์เนาะมาตั้งแต่ก็ จะ ถมที่ให้มันเสมอกับถนนก่อนนะคะ มีห้องพี่เสือนะ ห้องไม่ได้ถือว่าห้องแคบนะกว้างมากเลย หน้าบ้านพี่แอนก็จะเอาดินลูกรังมาลง ก็เดี๋ยวรอพี่ตั้มสั่งงาน ช่างทัดกับช่างซุนนะคะแล้วเราก็จะไปกันเลยนะคะ ตอนนี้ก็สั่งงาน ลูกน้องไว้ก่อน ส่วนมุมนู้นนะคะก็จะเป็น เขาเรียกอะไรอะ สวนหย่อมเนาะแต่ว่า ไม่ได้ปรับปรุงนะคะช่วงนี้ โควิดระบาดนะคะช่วงนี้ก็โอ้ยทำอะไรก็ มันยังทำอะไรไม่ได้นะคะ เราก็จะประคองนะคะประคอง กิจการไปก่อนนะช่วงนี้นะ รู้สึกว่าจะหลายเดือนมากแล้วนะคะ 5-6 เดือนแล้วนะคะ เพราะว่ารีสอร์ทของเราก็จะไม่ได้รับลูกค้าเนาะ ไปเอาน้ำแข็งน้ำปลาซอเลย เอามา ในส่วนที่เป็นห้องพักนะคะข้างใน ก็ได้ปิดไว้เนาะ ไม่ได้เปิดให้ คนมาพักนะคะ แล้วก็มันก็ไม่มีใครมาด้วยนะคะช่วงนี้เนาะ ข้างในก็จะมีแค่พี่แดงเนาะ มีแค่พี่แดงนะคะ ที่อยู่เฝ้า รีสอร์ทของเรานะคะ อยู่ข้างในท้ายๆนะคะ ปกติก็จะ หญ้าพวกนี้เราก็จะตัดแล้วก็จะสะอาดจะโล่งนะคะ แต่ช่วงนี้เรา รอก่อนนะคะ ได้ข่าวดีว่าปลดล็อกโควิดเมื่อไหร่เราค่อยมาทำทีเดียวเนาะเพราะว่า ช่วงนี้เราก็ต้อง save เงินไว้ก่อนนะคะ เพื่อที่มาสำรองไว้จ่ายค่าไฟเนาะ นี่นะคะหญ้าก็ขึ้นแล้วเนาะ อันนี้ ผลิตผลจาก ยางพาราของเรานะคะ ที่ของฝั่งของพอลลี่จะเป็น ขนานไปกับถนนนี่ กว้างกว้างมากเนาะ จะยาวไปถึงนู่น ถึงคอสะพานเลยนะคะ ก่อนจะถึงแม่โสระพีก่อนจะถึงพ่อปู่เนาะ ค่ะ แต่ว่าฝั่งทางนู้นก็จะเป็นของแม่แบมนะคะ ของคุณกิของคุณแจ๋วของ คุณอ้ำของเจวิกนะเขาจะได้เป็นล็อกคนละไม่กี่คนละไม่เยอะนะคะไอ้ที่ติดกับถนนนะคะ แต่ว่ามันจะยาว ยาวไปข้างหลังเนาะ ค่ะ จะเป็นล็อกยาวขึ้นไปข้างหลังนะคะ แต่ของพอลลี่นี่จะยาวติดถนนไปนู่นนะคะ แต่ข้างหลังเราก็ได้ ก็เยอะเหมือนกันนะคะ กว้างเหมือนกันนะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พอลลี่ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ